ร่วมจัดไปโดยการบินไทย ไทยประกันชีวิต
กลับสู่ช่วงที่ 4 ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไปโหช่วงนี้พี่แชมป์อยากรู้มาก ที่บอกว่าไปสัมภาษณ์หมอ
ต้องเล่าประเด็นก่อนประเด็นก็คือที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าหลังๆคนอยากดังก็บอกว่าอ้าวอยากดังนักกีฬาคนไหนหล่อแล้วมีแฟนเนี่ยก็ทำเป็นทำตัวเซ็กซี่แล้วก็บอกเลยว่าฉันจะชอบคนนี้ให้แฟนหรือภรรยานักบอลมาด่าตัวเองจะได้ดัง
เพราะ อืม อืม ค่ะ แล้วก็สักชื่อเนาะผู้หญิงคนนั้นถ้าเกิดเราเป็นแฟนของนักบอลเรารู้สึกแบบ
ต้องมีขึ้นไหม
ขึ้นนะโมโหบางทีต่อยหน้าเลยพี่
เฮ้ยอย่าไปใช้บ้าเอา
ไม่ได้เหรอ
ใช้ความรุนแรงไม่ดี
เอาแล้วที่เขาอ่ะผู้หญิงอ่ะ
เขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงเขาแค่เขียนชื่อเฉยๆคุณเป็นผู้หญิงยุคใหม่คุณต้องสอนน้องๆให้อย่าใช้ไปช
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค ต้องใจเย็นๆอย่าเป็นแบบเหมือนมูฮัมหมัดอาลี
กอะไร อย่าเป็นเหมือนพวก
หรือพี่สมรัก
อาลี บนสังเวียน
แล้วมาสังเวียนได้
อ่ะ ฉะนั้นคุณผู้ชมครับเรื่องที่สาวๆที่มีแฟนหล่อสาวๆที่มีแฟนดัง
ค่ะ
สาวๆที่มีแฟนเป็นนักฟุตบอล
อืม
ดูให้ดีอย่าตกเป็นเหยื่อของความเซ็กซี่ฮะ วันนี้ผู้หญิงต้องดู ผู้ชายก็ต้องดู ประเด็นหึงหวงที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับวันนี้จะมาคุยกันว่า ผู้หญิงเวลารู้สึกหึงแบบนี้ทำถูกไหมผู้ชายที่มีสาวๆเข้ามายุ่งควรจะทำตัวอย่างไรวันนี้ผมอยู่กับคุณหมอจอมจตุพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอได้ติดตามเรื่องข่าวเมสซี่แล้วใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับดังทั่วโลกขนาดนี้
แน่นอนอ่ะเราคุยกันคือผมเข้าใจนะอันนี้คือเราคุยกันแบบชาวบ้าน
ครับ
เราเข้าใจว่าผู้หญิงจะหึงหวง
อืม
เราเข้าใจว่าผู้หญิงจะต้องมีปฏิกิริยาไอ้เรื่องบล็อกกับปกติคือเท่าที่ผมเข้าใจข่าวก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเซ็กซี่มาก
อืมอืม ครับ
เป็นนางงามแต่นางงามแต่นี้ไม่ต้องหน้าสวยนะฮะก้นสวยเขาเรียกนางงามก้นสวย
ครับ อืมอืม
แล้วก็มาใส่ชุดบาร์เซโลนาของเมสซี่มาถ่ายเซ็กซี่
อืม รองเท้าสตั๊ด ของเมสซี่ด้วยอ่า
คุณหมอนั่นแหละเอาสตั๊ดวางถ้าเป็นคนปกติก็เข้าใจต้องสั่งสามีบล็อกมันเลย
อืม
แล้วก็ออกไปด่าเขาด้วยว่าเฮ้ยเขา มีครอบครัวแล้วอย่ามายุ่งแต่ในเคสนี้มันเป็นเคสคนดังนะ
อืมอืม ครับ
คุณหมอมองว่าการที่ภรรยาเมสซี่ออกมาทั้งบล็อก IG ผู้หญิงซึ่งผู้ชายเขาคุยกันว่า เดี๋ยวก็ไปดูผ่าน IG เพื่อนก็ได้ไม่เห็นต้องดูผ่าน IG ตัวเองเลย
ครับ
คุณหมอคิดว่าที่เขาทำแบบนี้เนี่ยมัน ด่วนสรุปใจร้อนไปไหม
ก็คงเป็นวิธีแสดงออกถึงความไม่พอใจของเขาว่าเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนี้นะครับส่วนทำแล้วจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยเราก็ดูว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการบล็อกอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าสุดท้ายแฟนเขาเนี่ยก็ขวนขวายหาทางอื่นที่จะเข้าถึงได้อยู่ดีถ้าแฟนเขาชอบตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้การที่เขาไปเปิดศึกนะไปบล็อกแล้วก็ไปด่าออก
ไปด่าเขาอีก บอกว่าเขามีขอโทษนะถ้าเป็นชาวบ้านเขามีผัวแล้วอย่ามายุ่งอ่ะ
ใช่
ประมาณนี้นะฮะ
ถูกต้อง ครับ นะไอ้นี่ก็ยิ่งทำให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งคนน้องก้นสวยคนนั้นนะ
น้องคนสวย
ยิ่งดังกันเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าจริงๆเธอก็คงอยากจะโหนกระแสเมสซี่อยู่แล้วใช่ไหมครับการตั้งใจที่จะใส่ชุดของเมสซี่เอาอุปกรณ์ต่างๆมาโชว์ตรงนี้นะครับแล้วพอยิ่งสร้างข่าวแบบนี้คนทั่วโลกแหละนะข่าวดีนะไม่ค่อยสนใจแต่ไอ้เรื่องชาวบ้านทะเลาะกันกัดกันเนี่ยนะโอ้เป็นเรื่องที่
นะมีหน้าอกมีก้นเนี่ยดูก่อนเลย
แน่นอนใต้สะดือยิ่งชอบเลย นะนี่แหละก็เลยยิ่งสร้างความสนใจให้กับน้องก้นสวยคนนี้เข้าไปใหญ่เลย
ครับครับครับวันนี้ต้องคุยกันอย่างนี้คุณผู้ชมคือ
ครับ
ในเมืองนอกเนี่ยการปรึกษากับจิตแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสนับสนุน
ครับ
เพราะว่าบางครั้งจิตใจเราเนี่ยเวลาเราคิดเองอะไรเองบางครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยดีแต่คนไทยบางส่วนอาจจะคิดว่าการมาหาหมอจิตแพทย์เนี่ยแปลว่าฉันเป็นคนบ้า
ครับ
ซึ่งไม่ใช่นะฮะในโลกที่สังคมที่พัฒนาฝรั่งเนี่ยการมาหาจิตแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ปกติ
ครับ
มากๆเพราะเราจะได้รู้เขาศึกษามาเขารู้มนุษย์คิดยังไงและเขาจะสามารถบอกได้เลยว่าแน่นอนเวลาใจร้อนเนี่ยด่าเขาไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ยิ่งเสียคือคุณนั่นคือเหตุผลที่ผมมานั่งคุยกับคุณหมอในวันนี้ฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดภรรยาเมสซี่สามารถนั่ง time machine ย้อนหลังไปได้ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ใช้สติและใช้จิตวิทยาขั้นสูงถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ในเชิงจิตแพทย์ถ้าเขามาคุยกับหมอหมอจะให้เขาเดินเกมไง
อย่างแรกเลยเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับมักจะมองคนอื่นแต่ไม่ค่อยสำรวจตัวเอง ไม่เคยสำรวจตัวเองว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องเป็นเดือดเป็นร้อนไงเรื่องนี้นักหนาใช่ไหมครับการที่มีผู้สามีแฟนเราเนี่ยไปดูไอ้พวกภาพวับวับแวมแวมอะไรพวกนี้
ดูรูปโป๊ะ
ทำไมเราซีเรียสขนาดนั้นนะอันนี้ต้องสำรวจตัวเองเพราะว่าส่วนมากเนี่ยครับในทางจิตวิทยาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะครับมักจะ sensitive กับเรื่องที่บางเรื่องเนี่ยนะตัวเองเนี่ยอาจ จะมีคล้ายๆมีปมด้อยหรือมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราบกพร่องในเรื่องบางเรื่องอยู่แล้วก็ยิ่งแฟนเราเนี่ยนะไปให้ความชื่นชมหรือไปให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องมากเนี่ยมันสะเทือนใจเราอย่างเงี้ยเช่นยกอย่างผู้หญิงเนี่ยสมมติผู้หญิงหน้าอกเล็กนะแล้วแฟนเนี่ยโอ้โหไปคลิกดูแต่ภาพนะ
บึ้มบึ้ม
ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยมันก็เกิดคำถามในใจสิเฮ้ยแล้วฉันนี่มันไม่ดีพอเหรอ นะยังไม่มีความสุขเลยอยู่กับฉันเนี่ยต้อง ไปแสวงหาไอ้พวกอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะงั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงบางคนเนี่ยจึงรับไม่ได้กับเรื่องบางเรื่องนะ
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เคยเป็นผู้หญิงแต่ความรู้สึกของสังคมส่วนใหญ่คิดว่าผู้ชายจะชอบเข้าไปคลิกดูรูปเซ็กซี่หรือดูหนัง โป๊อะคุยอย่างนี้
ครับ
มากกว่าผู้หญิง จริงหรือเปล่าเพราะผมไม่เคยเป็นผู้หญิงผมรู้แต่เท่าที่สังคมคิดก็คือถ้าผู้ชายดูปกติส่งแชร์แต่ถ้าเกิดผู้หญิงทำบ้างโอ้โหแรงอะ
อันนี้อาจจะสังคมไทยมั้งแต่ว่าความจริงแล้วถ้าดูในภาพรวมทั้งโลกเนี่ยนะก็ดูทั้งสองเพศอ่ะเนี่ยดูได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ประเด็นอย่างของกรณีเมสซี่อย่างเงี้ยนะกรณีของแฟนเขาเนี่ยนะผมว่าขั้นแรกสุดเนี่ยเขาต้องมองตัวเองก่อนว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงรู้สึกเป็นทุกข์ร้อนกับเรื่องนี้มากจริงมากขนาดนั้น
อะไรอะ ครับ คือก้นของภรรยาเขาเนี่ยไม่ใหญ่คือผมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนก้นใหญ่ขนาดนั้นแน่นอนถ้าคุณผมมีโอกาสเห็นรูปฉะนั้นคือเขาอาจจะเกิดปมด้อยว่าก้นเขาไม่ใหญ่เท่านางแบบคนนั้นหรือเปล่า
หรือเขารู้สึกไม่เชื่อมั่นอะไรบางอย่างนะถ้าที่ผมคิดว่าอาจจะเซนซิทีฟกับบาง บางเรื่อง ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในบ้านเดียวไปนอนกับเขาทั้งวันทั้งคืนนะถ้าเกิดว่าอย่างสมมติเมสซี่ทุกคืนเนี่ยนอนละเมอถึงอย่างนี้มันสมเหตุสมผลกันนะเมียเขาจะโกรธได้นะ
ครับครับ แต่ถ้าเขาคิดไปเอง
นั่นสิ
คือคุณหมอบอกไงเขาไม่ควร ไปบล็อกหรือเขาไม่ควรไปด่าให้สังคมรู้อย่างคนจีนก็จะมีคำพูดเลยว่า
อืม
อย่าแก้ผ้าให้คนนอกบ้านดู ปัญหาก็คือมีปัญหาอะไรไม่ต้องประกาศให้โลกรู้มาเคลียร์กันในบ้าน
ใช่ ใช่
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องไหมสำหรับทฤษฎีนี้
ใช่คือเริ่มต้นจากสำรวจตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับแฟนของเราก็คุยกับแฟนของเราก่อนนะเริ่มจากตัวเองเริ่มจากแฟนก่อนก่อนที่จะออกไปสร้างกระแสนอกบ้านอย่างเงี้ย
ครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำรวจตัวเองคิดในแง่ดีคือถ้าคุณไม่ดีเขาไม่แต่งแล้วมีลูกกับคุณหรอกอันนี้คิดในแง่แรกก่อนเลย
ถูกต้องครับเพราะว่าเนี่ยเป็นจุดที่ผู้หญิงส่วนมากมักจะมีปัญหาเลยคือคิดว่าตัวเองบกพร่องหรือมีความขาดความมั่นใจในตัวเองแต่ความจริงแล้วไอ้จุดที่เรารู้สึกเป็นจุดบกพร่องของเรานะเป็นจุดกลับเป็นจุดที่จริงๆแล้วแฟนก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยเธอจะหน้าอกใหญ่หน้าอกเล็กไม่ใช่ปัญหาเลยจริงๆฉันรักเธอที่อย่างอื่นมากกว่าที่นิสัยใจคอที่ความคิดของเธอนะที่การดูแลเอาใจใส่ของเธอมากกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ข้อดีที่เขามองไม่เห็นในตัวเอง
อ่า อ่า แล้วสมมติเปิดใจเปิดอกคุยกัน
ครับ
แล้วบังเอิญเมสซี่อาจจะคือบางมันก็มีบางมุมบางคนที่เขาบอกว่าอ่ะ
อืม
ถ้าไม่รักกันแล้วคุณมาแต่งงานกับฉันทำไม
เออ
อันนี้คุยกันตรงๆ
ครับ
เมสซี่อาจจะบอกว่า ผมคบกับเธอตอนที่ผมยังไม่ดังและไม่มีทางเลือกขนาดนี้ก็ได้อ่ะเขาอาจจะมีตรงนี้อยู่ในใจก็ได้
อืมอืม
นักกีฬาบางคนที่บอกว่ามีแฟนตอนเด็ก 17 18 ยังไม่รวย
อืมอืม
เขาดูว่าตอนนั้นดีแล้ว
อืม
มาวันนี้ก็เป็นพันล้านเขาคิดว่าเขาหาสวยกว่านี้ได้เจ๋งกว่านี้ได้ถ้ามันคิดถึงจุดนั้นแล้วเอาเขากลับมาได้ไหม
อืม ถ้าถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยนะครับถ้ามันถึงขั้นที่ว่าเอ้ย
ควรหาทนายหรือควรหาหมอฮะตอนนั้น
<laughs> ส่วนมากถ้าจะเริ่มอย่างเช่นรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะ
เหมือนกับ status หรือว่าระดับในสังคมมันไม่เท่ากันอ่ะอันนี้ส่วนใหญ่อย่างนี้แก้ยังไง
เริ่มไม่รักกันแล้วอ่ะพูดง่ายๆคือเรื่อง status เนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าณตอนนั้นยังรักกันอยู่หรือเปล่า
อยู่ด้วยกันแล้ว happy หรือเปล่า
ยังรักกันอยู่หรือเปล่านะคือบางทีโอเคละวันนี้ฉันมีสถานะทางสังคมที่สูงขึ้นรวยขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นแต่บางทีเนี่ยมองย้อนไปถึงในอดีตอะไรที่มันเคย
ที่ลำบากมาด้วยกัน
ผ่านชีวิตร่วมกันมาผ่านอะไรต่างๆร่วมกันมาช่วยเหลือดูแลกันมาเนี่ยบางทีผู้ชายเนี่ยกตัญญูนะบางทีเรา ยังมองเห็นคุณค่าตรงนี้อยู่นะ
ยังเห็นตรงนั้นอยู่
เพราะงั้นรวมๆแล้วเนี่ยต่อให้มันเปลี่ยนไปก็จริงอ่ะแต่ถ้ารวมๆแล้วมันยังรักกันอยู่ยังมีความผูกพันกันอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร
แล้วอย่างนี้ควรเปิดใจคุยเลยไหมว่า นี่ก้นใหญ่เหรอชอบเหรอถ้าชอบฉันจะไปทำก้นใหญ่อะคนนี้หน้าอกสวยฉันเล็กไปไหมฉันจะไปทำควรเปิดใจคุยกันแบบนี้เลยไหมถ้ามันจะสร้างปัญหาได้ถ้ามันจะซ่อมปัญหาได้
จริง จริงก็คุยกันอย่างนี้เปิดอกคุยกันเลยแต่ส่วนมากที่หมอเห็นก็คือมักจะพบว่าส่วนมากจริงๆแล้วพอยที่ผู้หญิงคิดว่าเป็นประเด็นอ่ะจริงๆผู้ชายจะไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอก้นใหญ่เหมือนเขาหรอกเธอเป็นอย่างที่เธอเป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว
อ๋อ แต่ฉันขอดูเล่นๆผู้หญิงบอกกลัวมันไม่เล่นนะเด็ก
<laughs> ดูเล่นๆนะ นะ
อ้าวถ้าผู้หญิงมาถามอ่ะก็บอกอ้าวหมอถ้าฉันไม่บล็อกมันแล้วฉันบอกฉันเชื่อใจเธอที่รักที่รักไปดูเลยอ้าวเหมือนกับฉันไปส่งเสริมเขาหรือเปล่า ถ้าเขามาถามหมอ
ส่วนมากเนี่ยไอ้แค่อย่างเงี้ยไม่ได้ทำให้เปลี่ยนการตัดสินใจของผู้ชายได้หรอกนะ คือ ทุกวันนี้เราก็รู้อยู่นะครับสื่อเนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้หลากหลายมากคุณบล็อกให้ตายยังไงมันก็บล็อกไม่ได้หรอกมันก็ยังมีหาทางหาจน
ใช่ไหม ถ้าใจมันจะไปอ่ะ
มันก็ไปก็หาจนเจออยู่ดีนะครับ
ผมจะถามว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่สันดานหรือเปล่าเพราะมีคน มาบอกผม
อืม
ผู้ชายเขาบอกว่าถ้าสันดานเกิดมาแล้วไม่วอกแวก
อืม
จะมีผู้หญิงมายั่วไงเขาก็ไม่ไปแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนนักล่า
ใช่ อืม
ชอบล่าแต้มชอบจีบชอบอะไรโน่นนั่นคุณจะไปล็อกเช็คมือถือมันก็หาทางไปของมันจนได้อันนี้จริงไหม
ถูกต้อง ถูกต้องนะอยู่ที่สันดานของแฟนคุณเป็นสำคัญอืม
แล้วจะดูยังไงตอนที่ไปคบกันเพราะตอนคบกันเขาบอกมันเป็นช่วงฮันนีมูน
อ่า
ตอนคบกันมันดีมากแต่พอแต่งไปบอกอ้าวพอผู้ชายเริ่มรวยขึ้นเริ่มมีเลขาเริ่มมีความมั่นใจโอ้โหมันไปไกลเลย
อืม อืม
ฉะนั้นตอนเป็นแฟนนะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่พอแต่งเสร็จแล้วบอกอีก20 ปีต่อมาเนี่ย มันคุมได้ไหมอนาคตเนี่ย
คือ มันจะมีโอกาสล่ะที่จะมีความวอกแวกหรืออะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคือชีวิตสมรสเนี่ยนะครับนับจากจุดสตาร์ทไปจนถึงอยู่กันไป10ปี20ปีเนี่ยนะมันจะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่ามันต้องมาปรับ
ครับ ทัศนคติ
ทัศนคติกันอยู่เป็นระยะระยะนะเพราะว่าอย่างวัยเราหนุ่มสาวเนี่ยมันก็จะผูกพันกันด้วยเงื่อนไขอย่างหนึ่งแต่เมื่อมันพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงวันที่มีลูกมีอะไรต่างๆนะมันก็อยู่กันด้วยเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนะเช่นช่วยกันดูแลครอบครัวนะดูแลซึ่งกันและกันอาจจะไม่ใช่ประเด็นในเรื่องของเซ็กหรือเรื่องของร่างกายอะไรเป็นหลักอีกแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้พูดถึงเรื่องเซ็กซ์อันนี้สำคัญมากเพราะว่าผมได้ยินทฤษฎีมาเยอะจนสงสัยไอ้ทฤษฎีสิงโตเนี่ย นะฮะมันมีจริงๆคือเขาบอกว่าสิงโตตัวผู้
ครับ
เวลาเราดูสารคดีมันก็จะไล่ล่าเหยื่อแล้วมันก็ไล่ล่าตัวเมีย
อืม
หลายตัว
ครับ
แต่ตัวเมียเนี่ยมันจะไม่วอกแวกเท่ากับสิงโตตัวผู้
อืม ครับ
มนุษย์ก็เลยคิดว่าเนี่ยขนาดสัตว์ผู้ชายมันต้องไป นอกใจ
อ๋อ
มันต้องไปมีผู้หญิงหลายๆคนเหมือนกับคนสรุปนี่ทฤษฎีนี้ถูกไหม
ครับ ถ้าพูดให้เข้ากับประเด็นของเมสซี่เนี่ยครับความหึงหวงเนี่ยของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีจุด
ครับ
sensitive ที่มันต่างกัน
ครับ
ผู้ชายเนี่ยจะค่อนข้าง sensitive กับเขาเรียกว่านอกกายนะมากกว่านอกใจ
นอกกาย
ผู้ชายเนี่ยจะยอมไม่ได้เลยถ้าเมียนอกกายนะ
คือถ้าเมียไปนอนกับคนอื่นรับไม่ได้
ไปนอนกับคนอื่นเนี่ยรับไม่ได้บางทีไม่ถึงขนาดนอนนะแต่เนื้อต้องตัวเดินควงแขนอะไรกันเนี่ยผู้ชายรับไม่ได้แต่ในฝั่งผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงจะ sensitive กับนอกใจมากกว่านอกกายคือผู้หญิงเนี่ยนะผู้ชายโอเคละบางทีนะรู้ว่าแฟนเนี่ยไปเที่ยวอะไรกลางคืนเที่ยวอาบอบนวดอะไรบ้างเนี่ยบางทีโอเคทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่อะไรมากได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะ ผู้ชายนะเริ่มแสดงความชื่นชมเริ่ม ยกย่องเริ่มอะไรผู้หญิงคนอื่นเนี่ยให้ตัวเองได้ยินเนี่ยไอเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่บ้านแตกจะรับไม่ค่อยได้นะ sensitive กับนอกใจมากกว่านอกกาย เพศชายเนี่ยเวลาเมียเราคลอดลูกออกมาเนี่ยเราแน่ใจได้ไงว่าเป็นลูกเรา
ครับ อ่า
สมัยก่อนไม่มีตัว DNA ถูกไหมฮะ
ใช่
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะเวลามีลูกออกมาเนี่ยชัวร์แน่ๆลูกเราแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมคลอดมาเองอะนะครับแต่ว่ากลัวอย่างเดียวคือกลัวพ่อไม่ช่วยเลี้ยง
อ่าอ่า